ตัดผมนะลุง
ครับ
โอเคคุณบ้านอะไรนะ อาบดูได้
อะไรเนี่ย
โอ้โทษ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 
มันใช่เวลาตลกไหมเนี่ยเออคนกำลังเครียดเครียดอยู่
จะเครียดเรื่องอะไรลุง
โอ้โหไม่อยากจะอธิบายกับใครไม่อยากจะพูดกับใครเลย
อ้าวปัญหาบางเรื่องเนี้ยมันก็มีไว้ให้แก้
รู้
คิดอะไรไม่ออกก็ปรึกษากันได้
ไม่รู้ว่าผมทำผิดหรือทำถูกบาปหรือบุญผมแยกไม่ออก
เอ้า บุญมันก็รู้ตัวยังไงบาปก็รู้ตัวยังไง
เป็นยังไงบุญเป็นยังไง
บุญน่ะตัวมันจะเล็กๆบาปตัวใหญ่
บาปอะ โอ้ไม่ใช่บุญปากจูอะไรอย่างเงี้ยบาปปากแบะอะไร
ประมาณนั้นประมาณนั้นทำไมอย่าฉีกอะไรมากมายนะ
ผมเครียดจริงๆไม่มีอารมณ์ตลกกับลุงหรอก
อ่ะปรึกษามา
ก็ไม่รู้ว่ามันผิดหรือถูกบาปหรือว่าบุญก็ไม่รู้นะมีผู้หญิงคนหนึ่งนะ
สวยป่ะ
โอ้ยผิวพม่าในตายแหกเลยอะมาบ่นกับผมว่าผัวเขาไม่สนใจเลยผัวเขาเนี่ยไม่ทำการบ้านเลยอะเป็นปีนะไม่มีอะไรกัน
นาย จะบ้าเหรอคนอะไรไม่มีอะไรกันเป็นปีไม่จะเป็นผัวเมียกันได้ยังไง
ก็ผัวมาทำผัวมาทำแต่งงานไง
อ๋อ
พอกลับมามืดแล้วก็นอนแล้วเขาก็เหงาไอ้ผู้หญิงผมก็ไม่รู้จะทำยังไงเห็นเขาเป็นทุกข์ผมก็เลยมอบความสุขให้เขา
เฮ้ย ไปมอบความสุขให้เขา
ใช่ไง
แล้วผัวเขาอยู่ไหนอ่ะ
ก็ผัวเขาไม่อยู่ไง
อ๋ออันนี้กาเมแล้วนะเนี่ย
ก็นี่ผมถึงมาปรึกษาไงว่าผมผิดหรือถูกไง
นี่ศีลห้าเราผิดแล้วนะเนี่ย
เขาทุกข์แต่ผมทำให้เขามีความสุขนี่ผมจัดชุดใหญ่ไฟกระพริบเลยนะ
เออ
แล้วจัดทุกวันสามเวลาหลังอาหาร
จัดให้เขามีความสุข
ใช่
อย่างนี้อาจจะไม่ผิดศีลข้อห้าเพราะเราไปสร้างความสุขให้เขาเท่ากับเขามีความสุขแล้วเขาก็ได้บุญนะ
นัตัว อันนั้นเนี่ย เออเราเราได้บุญ
เราก็ได้บุญเนาะ
เออใช่ใช่ใช่นี่แปดโมงเช้าเรียกไปจัดแล้ว
เฮ้ย
เที่ยงก็เรียกไปจัดอีกแล้ว
อ้าว
ห้าโมงเย็นก็เรียกไปจัด
เฮ้ยสามเวลาเลยเหรอ
บางวันนะกลางคืนก็โทรมา
มิดไนท์
แล้วอย่างนี้ทุกวัน
ไอ้ยา
ร่างกายผมอ่อนเพลียนี่ตาผมเหลืองไปหมดแล้วนะ
โอ้โห
ในตัวไม่มีน้ำหล่อเลี้ยงแล้วอ่ะ
love well ดิ love well
โอ้โหเลิฟเวลนี่กินแล้วมันก็ปึงปังก็ไปใหญ่ดิ
ดีไหมล่ะ
ก็นี่แหละพอเลิฟเวลเนี่ยแหละโอ้โหแล้วจัดทุกวันอย่างเงี้ย
อื ม เออเออเออ
ผมไม่บาปนะ
ไม่บาปต่างคนต่างมีความสุขนะเราไม่ได้ไปสร้างความทุกข์ให้เขานะเราก็สุขเขาก็สุข
อ่าใช่ใช่ ใช่สุข
ไม่ยังไม่ถึงเสา
ยังไงอ่ะ
เอออ่ะผ่านไป
เขาก็มีความสุขเราก็มีความสุขไม่แต่แต่ผัวเขาก็สนิทกับผมนะเห็นเวลานอนกับผมเขาร้องชื่อผัวเขานะ
เฮ้ยมันก็ต้องอ๋ออ่าอ่าอ่ะหน่อยอ่ะหน่อยไม่อย่างนี้ไม่ใช่เหรอ
เขาร้องชื่อผัวเขา
เฮ้ยเขาร้องไงวะ
ตัวตัวตัวแล้วตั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 วแล้วอย่างเงี้ยอื้
อืม โอ
ม
อืมอืมอืม
เสร็จแล้วใช่ไหม
เป็นไงเขาท่าไหม
โอ้ตรงนี้ดี
เออ
เออร้องร้องดังร้องดังทั่ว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 แล้ว
ร้องไงวะ หมด
ทั่ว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 แล้ว
เหรอ
อืม
ลุงถั่วแล้ว
ฮะ
ตัดผมหน่อยครับ
เฮ้ย เมื่อกี้ ไอ้หน่อย ออกไปเลยออกไปไม่พอตัดวันนี้ไม่พอตัด ไม่ตัดแล้ววันนี้ไม่ตัดออกไป เดี๋ยวไปเคลียร์กับเมียก่อน